สวัสดีชาวกุมภ์ค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ช่องเมเม่นะคะ ยินดีต้อนรับชาวสองด้วยนะคะ วันนี้นะคะเมย์จะทำนายดวงความรักรายปักษ์ให้กับคุณนะคะ เป็นดวงในปักษ์แรกของเดือนพฤศจิกายนนะคะ เริ่มตั้งแต่วันที่ 1 จนถึงวันที่ 15 นะคะ พฤศจิกายนปี 64 นะคะ สำหรับช่องเมเม่นะคะ รับชมได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีนะคะ หน้าไพ่อาจจะสลับข้างกันได้ระหว่างเจ้าชะตานะคะ แล้วก็ชาวสองนะคะ ค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ที่ พลังงานของชาวกุมภ์ก่อนนะคะ ช่วงนี้ชาวกุมภ์ค่อนข้างจะปิดใจกับคนรักนะคะ เหมือนกับมีเรื่องอะไรที่ไม่สบายใจเข้ามาในช่วงก่อนๆนี้นะคะ หรือว่าช่วงต้นเดือนนี้นะคะ ก็มีคนพยายามจะหยิบยื่นนะคะ ความรู้สึกดีๆให้กับคุณนะ ในกรณีที่คุณยังไม่แต่งงานนะคะ ถ้าเป็นคนโสดเนี่ยแล้วมีคนคุย อาจจะเป็นไปได้ว่ามีมากกว่า1คนนะคะ ไพ่สี่ถ้วยขึ้นมา แต่ว่าตอนนี้คุณกุมไม่ได้มีใจไปที่ความสัมพันธ์ ไม่ได้โฟกัสไปที่ความสัมพันธ์เลยนะคะ อาจจะกำลังมีงานที่เยอะ มีภาระอะไรที่เยอะนะคะ จำเป็นจะต้องไปทุ่มเทกับสิ่งนั้น ไพ่เก้าคทาเนี่ยเมย์มองว่ามันน่าจะหมายถึงเรื่องของการงานนะคะ ชาวราศีกุมเนี่ยส่วนใหญ่นะคะ ช่วงนี้งานจะเยอะมากนะ แล้วก็เป็นเรื่องที่คุณเป็นหัวหน้าด้วยนะคะ คุณต้องรับผิดชอบเยอะนะ มีอะไรต้องจัดการเยอะนะคะ เรียกได้ว่าใกล้จะปลายปีแล้วนะคะ มันเป็นช่วงสรุปงาน แถมโหลดตรงนี้นะคะ มีเรื่องของผลประโยชน์ที่เข้ามาด้วยนะคะ ทำให้คุณเนี่ยไม่ได้มีโฟกัสไปที่เรื่องของความรักเลยในช่วงนี้นะ อันนี้หลายๆท่านเป็นแบบนี้นะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่ามันไม่เกี่ยวกับงานนะ มันอาจจะหมายถึงคู่ไหนที่เป็นแฟนกันแล้วนะคะ คนที่มีคอมมิชเมนต์แล้วแต่งงานแล้วอย่างเงี้ย เมย์มองว่ามันมีเรื่องของความขัดแย้งเกิดขึ้นในอดีตที่ผ่านมานะ หรือไม่ก็อาจจะเข้ามาในต้นเดือนนี้ก็ได้ ไพ่ The Devil มันหมายถึงสิ่งไม่ดีอยู่แล้ว ด้านลบ ด้านมืด ความโชคร้ายอะไรต่างๆนะคะ เป็นไปได้ว่าอาจจะมีคนสอดแทรกเข้ามาในความสัมพันธ์คุณก็ได้ คนที่มีลักษณะแบบเป็น The Devil ที่ชอบเข้ามาในความสัมพันธ์คนอื่น ไม่ว่าจะเข้ามาทางคุณหรือว่าทางแฟนคุณนะ เข้ามาทำให้ความสัมพันธ์มันแตกแยกกันนะคะ แล้วคุณก็เลยปิดใจนะคะ มีกำแพงในใจใส่คู่คุณความสัมพันธ์ก็เลยไม่ราบรื่น มีการปฏิเสธกันนะ หรืออีกนัยหนึ่งอาจจะหมายถึงอุปสรรคภายนอกก็ได้ค่ะ ที่มันเข้ามานะคะ ทางฝ่ายคุณหรือฝ่ายเขา ทำให้โฟกัสต่างๆไม่ได้ไปอยู่ที่ความสัมพันธ์นะความสัมพันธ์มันไม่ค่อยดีแล้วก็มีการเบื่อหน่ายหรือว่าปฏิเสธนะคะเกี่ยวกับเรื่องของความรักความสัมพันธ์ดังนั้นไม่มองว่าช่วงต้นเดือนไม่ช่วงเวลาที่สวีทแล้วก็ไม่ใช่ช่วงเวลาที่จะไปโฟกัสนะคะเรื่องของการใช้ชีวิตคู่หรือพัฒนาความสัมพันธ์อะไรนะอย่างดีที่สุดก็คือเป็นช่วงที่คุณแบบอาจจะปล่อยให้แฟนคุณไปทำกิจกรรมส่วนตัวของเขาแล้วคุณก็ทำงานนะคะถ้าเกิดว่าใครที่ไม่มีปัญหาอะไรกันแต่ถ้าคู่ไหนมีปัญหาไม่มองในช่วงเวลาแยกกันนะคะ separation นะเพราะว่ามันมีพลังงานด้านลบเข้ามาถึงแม้ว่ามันจะขึ้นมากับหัวนะแต่มันก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วนะคะแล้วส่งผลทำให้คุณมีความรู้สึกว่าไม่อยากจะสนใจเรื่องของความสัมพันธ์ไม่อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ในตอนนี้นะประมาณนี้นะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะไพ่ที่เมย์เปิดให้มันเป็นช่วงเวลาสั้นๆนะคะแค่2อาทิตย์นะคะช่วงต้นเดือนนะคะ พลังงานของคู่คุณนะคะ ไพ่เขาดีมากเลยนะคะ คู่คุณได้ The Magician นะคะ10ถ้วยแล้วก็ The World มีความรู้สึกว่าทางฝั่งของคนคุยของคุณหรือว่าสามีภรรยาคุณเนี่ยเขามีการ complete อะไรบางอย่างนะที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของการงานนะคะแล้วก็ทำให้ได้เงินเข้ามานะคะชีวิตมีความสุขในช่วงนี้เนาะ The Magician ก็หมายถึงหยิบจับทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไปหมดนะคะตรงข้ามกับคุณนะที่คุณกำลังกุ้มใจเรื่องของการต้องทำงานอย่างหนักถึงแม้ว่าคุณกุมอาจจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จกว่าคู่อยู่แล้วปกตินะแต่งานคุณมันยากแต่งานเขาเขาประสบความสำเร็จไปแล้วนะคะดังนั้นเนี่ยช่วงเวลานี้ความสัมพันธ์ไม่ balance กันเลยยิ่งคนแต่งงานแล้วตัวคุณงานเยอะแฟนคุณเรียกได้ว่าน่าจะว่างกว่าคุณเยอะนะเขาอาจจะพยายามที่จะมา ชักชวนคุณให้ไปทำกิจกรรมอะไรร่วมกันชวนไปเที่ยวอะไรเงี้ยแต่คุณก็ปฏิเสธเขานะคะอย่างที่บอกค่ะไพ่ contrast กันนะคุณไม่มีเวลาให้เขาเลยในเดือนนี้ถ้าเกิดแฟนคุณเขาไม่ได้ทำอะไรที่ผิดต่อคุณนะถ้าเกิดว่าเขาใช้ชีวิตอย่างมีความสุขเป็นสามีภรรยาที่ดีไม่มองว่า คุณสองคนมีความ contrast กันมากในช่วงต้นเดือนนะคุณไม่มีเวลาส่วนเขามีเวลาตรงเนี้ยถ้าไม่อยากให้มีปัญหากันนะคะควรจะคุยกันเปิดอกนะให้เขาได้เข้าใจว่าเราไม่ได้แบบใส่ใจเรื่องความสัมพันธ์เนื่องจากอะไรนะคะเนื่องจากว่าเราติดงานไม่ใช่ว่าเนื่องจากว่าเราไม่รักกันหรืออะไรแบบนี้นะคะค่ะทีนี้ถ้าเกิดเป็นเรื่องความสัมพันธ์โดยตรงเนี่ยไพ่ของแฟนคุณขึ้นมาแบบนี้มันจะมีการจบวัฏจักรอะไรบางอย่างนะคะซึ่งอาจจะหมายถึงวัฏจักรของ The Devil นี่ก็ได้ความโชคร้ายการหลอกลวงหรือว่าการผิดใจการทะเลาะกันเนี่ยเขาอยากที่จะจบวัฏจักรตรงนี้แล้วก็มุ่งมั่นนะคะไปที่การกลับมาคืนดีกันหรือว่าชีวิตคู่ชีวิตรักที่มันสมบูรณ์แบบกว่าเดิมนะยิ่งถ้าคู่ไหนยังไม่ได้แต่งงานเมย์มองว่าเขาอยากจะจบวัฏจักรของการ dating แบบว่าเดทเหมือน friend with benefit หรือว่าเป็นการเดทไปเรื่อยๆยังไม่ได้มี commitment เขาอยากที่จะจบนะคะเรื่องราวของการเดทแบบ casual แบบนี้แล้วก็อยากจะมี commitment กับคุณอยากให้มันมีปาฏิหาริย์แห่งรักเกิดขึ้นแต่อย่างที่บอกนะว่าพลังงาน contrast กันคุณกุมตอนนี้ไม่ได้โฟกัสไปที่การสร้างหรือว่าการสานต่อความสัมพันธ์กับใครนะคะดังนั้นเมย์ก็เลยมองว่าตอนนี้ถึงแม้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะพยายามมากแต่ก็ยังไม่เกิดผลอยู่ดีนะคะอันนี้คืออ่านตามหน้าไพ่จากพลังงานของคุณทั้งสองคนนะแต่ยังไงอ่ะถ้าเกิดว่าเป็นคู่ที่แต่งงานแล้วเมย์มองว่า ดีแล้วที่ภรรยาเราหรือสามีเรามีพลังงานบวกนะคะชีวิตประสบความสำเร็จนะคะถึงแม้ว่าเราจะยังยุ่งอยู่แต่ว่าถ้าเรามีการคุยกันภายในอ่ะมันก็จะไม่มีปัญหาอะไรหรอกนะมันจะเคลียร์กันได้นะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเมย์จะเปิดแนวโน้มความสัมพันธ์หรือว่าบทสรุปให้นะคะ เมย์จะใช้ไพ่อีกสำรับหนึ่งนะคะเป็น Golden Art Nouveau นะ เขาอยากออกนะคะใบนี้ ให้เขาออกมาก่อนเนาะ ไพ่สองถ้วยก็เป็นไพ่ที่ดีนะคะ สี่คทากับหัว Queen of Wands คุณสองคนน่ะมีแนวโน้มนะที่จะได้เป็นคู่กันนะคะมีแนวโน้มที่ได้ลงเอยแต่ว่าในตอนนี้ปัจจุบันนี้มันยังไม่ใช่เวลาเท่านั้นเองนะคะสี่คทากลับหัวก็แปลว่ามันอาจจะเป็นการรอเวลาที่จะได้มี commitment ที่มันมากกว่านี้แต่ตอนนี้คุณกุมยังปฏิเสธคนคุยของคุณหรือว่าแฟนของคุณที่เขาอยากจะมี commitment กับคุณมากกว่านี้นะคะแต่ไม่ได้แปลว่าคุณจะปฏิเสธเขาตลอดไปนะมันมีพลังงานของการหันหน้าเข้าหากันอยู่มันมีพลังงานของการแบบอยากที่จะอยู่ด้วยกันนะคะหรือว่าแต่งงานกันอยู่แต่มันยังไม่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้แล้วไม่ได้จะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้ด้วยนะคะเพราะว่ามีไพ่ Queen of Wands เมย์มองว่ามันเป็นเรื่องของการทำงานนั่นแหละนะเมย์พุ่งเป้าไปเรื่องนี้เลยนะคะเพราะว่าไพ่คทาทั้งหลายเนี่ย มันบ่งบอกถึงเรื่องของการแบบมี passion ในการทำงานแล้วก็การที่เป็น Queen แล้วก็นั่งอยู่บนบัลลังก์แล้วก็ถือคทาไว้เนี่ยเมย์มองว่าคุณสนใจที่จะเป็น มีหน้าที่อ่ะในช่วงเนี้ยคุณสนใจที่จะทำงานให้มันประสบความสำเร็จให้คุณเป็น Queen of Wands ก่อนนะก่อนที่คุณจะมาเป็นสองถ้วยกับเขาอ่ะให้คุณประสบความสำเร็จถึงที่สุดก่อนนะคะเมื่อคุณพอใจในความสำเร็จตรงนี้แล้วคุณถึงจะหันหน้าเข้าหาแฟนของคุณหรือคนที่คุณคบอยู่ด้วยแล้วก็ค่อยสร้างครอบครัวขึ้นมานะคะทีนี้ถ้าเกิดว่าใครแต่งงานกันแล้วเนี่ยก็คือเป็นช่วงเวลาที่คุณไม่ได้ใส่ใจของเรื่องของชีวิตคู่ชีวิตสมรสเท่าไหร่นะคะปล่อยให้เขาจัดการดูแลครอบครัวไปฝ่ายเดียวส่วนตัวคุณก็ไปมุ่งมั่นทำงานสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะสร้างฐานะให้ครอบครัวเมื่อคุณพร้อมเมื่อไหร่คุณก็ถึงจะกลับมาให้ความสำคัญกับคู่ของคุณนะคะแล้วก็ทำให้ครอบครัวมันมีความสุขกว่าเดิมนะประมาณนี้นะคะจริงๆหน้าไพ่มันไม่ได้เลวร้ายหรอกมันไม่ใช่การปฏิเสธกันแต่มันเป็นการเหมือนกับว่าแค่เลื่อนไปเท่านั้นเองนะคะการจะมี commitment อะไรที่มากกว่านี้ดังนั้นเนี่ยก็แจ้งชาวสองนิดนึงแล้วกันว่าถ้าคุณอยากที่จะพูดคุยถึงการคบหากันที่ลึกซึ้งมากกว่านี้ยกตัวอย่างเช่นถ้าเป็นคนคุยอ่ะอาจจะอยากได้สถานะแฟนถ้าเป็นแฟนอาจจะอยากมั่นหมายหรือแต่งงานอย่างเงี้ยต้องใจเย็นก่อนนะคะคุณจะสังเกตได้เลยถ้าชาวกุมเขาพร้อมเขาจะเป็นฝ่ายมาบอกคุณเองเขาจะเป็นฝ่ายขอคุณเองคุณไม่จำเป็นต้องไปเร่งรัดเขาไปเร่งรัดชาวกุมไม่มีประโยชน์นะคะ เขาเป็นคนที่ต้องตัดสินใจเองอยู่แล้วนะเป็นคนที่มีเหตุผลนะคะแล้วก็เด็ดขาดมากด้วยนะอันนี้ก็แจ้งไว้นะคะ แต่ว่าหน้าไพ่ก็อาจจะสลับข้างกันได้นะคะในบางคู่นะก็ปรับเอาเองได้เลยนะคะ ค่ะต่อมาเดี๋ยวเมย์เปิดพลังงานRomance Angels ให้นะคะ Unrequited love นะคะ New love past life relationship ไพ่สองถ้วยเมื่อกี้แล้วก็รวมกับ past life relationship บ่งบอกถึงความเป็นเนื้อคู่นะ แล้วก็คนคนนี้เป็นเนื้อคู่ของคุณในอดีตชาตินะคะสำหรับคนที่คุณอยู่ด้วยปัจจุบันหรือว่าจะเป็นคู่สมรสคุณปัจจุบันเนี้ยนะคะ ทีนี้คุณสองคนในช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้แก่กันเป็นไปได้นะ อีกคนนึงจะเรียกร้องมากกว่านะคะ เพราะว่าเขาพร้อมแล้วที่จะมาสานต่อความสัมพันธ์หรือว่าโฟกัสนะคะ เวลาให้กับความรักความสัมพันธ์แต่ตัวคุณกุมยังไม่พร้อมแฟนคุณเขาเสร็จงานแล้วนะคะ ชีวิตเขากำลังมีความสุขมาก เขาเหลือเรื่องเดียวก็คือเรื่องของความรักนี่แหละที่เขายังไม่ได้เติมเต็มจากคุณนะคะ ดังนั้นมันก็เกิดพลังงาน unrequited love เกิดขึ้นก็คือว่าฝ่ายหนึ่งไม่พร้อมแต่อีกฝ่ายหนึ่งเรียกร้องมากนะคะ มีความต้องการมาก มันก็เลยไม่ balance กันในตอนนี้นะคะ แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณสองคนจะต้องแบบแยกจากกันอย่างนี้ไปตลอด หรือว่าหมางเมินหรือว่ามีปัญหากันตลอดนะไพ่ New Love มันหมายถึงเมื่อเสร็จภารกิจทุกอย่างแล้วเนี่ยคุณมีโอกาสจะได้กลับมานะคะ ปลูกต้นรักกันใหม่นะ ถ้าใครถึงขั้นบล็อกขั้น ลดสถานะอะไรแบบนี้เมย์ก็มองว่ามันเป็นแค่เรื่องชั่วคราวเท่านั้นนะคะ อาจจะเป็นการแบบตัดสินใจด้วยอารมณ์ด้วยซ้ำนะ ถ้าเกิดว่า มีการเรียกร้องมากเกินไปแล้วมีการบอกเลิกกันนะ เดี๋ยวก็ได้กลับมารักกันใหม่นะคะ New Love หมายถึงการ renew นะคะ การกลับมาเริ่มใหม่นั่นเองนะ ด้วยความที่เป็นคู่ในอดีตชาติเนี่ย อย่างที่เมย์บอกประจำว่ามันมักจะมีเรื่องต้องแบบเป็นดราม่ากันก่อนนะก่อนจะได้ลงเอยกันนะคะ เพราะว่ามันมีกรรมต่อกันมาในชาติที่แล้ว ดังนั้นเนี่ยเป็นไปได้ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นในปัจจุบันมันอาจจะเป็นกรรมที่เคยทำต่อกันไว้ แล้วก็เมื่อผ่านพ้นไปแล้วนะคะ ถ้าได้กลับมารักกันอีกนะคะไพ่ New Love ที่ขึ้นมาเนี่ย ความสัมพันธ์ก็ถึงจะราบรื่นได้นะคะ เพราะว่าใช้กรรมกันหมดแล้วนะ ประมาณนี้นะคะสำหรับพลังงานของ Romance Angels นะคะ เดี๋ยวเรามาเช็ค Angel Answer กันนะคะจักรวาลจะมีคำตอบนะคะ หรือว่ามี guideline อะไรนะคะ ให้กับชาวกุมภ์นะคะ รวมถึงชาวสองด้วยนะ ฝากดูดวงรายวันด้วยนะคะ เมย์จะลงคลิปให้นะคะ ทุกวันเลย เวลา4 ทุ่มนะคะ สามารถติดตามชมได้นะคะ เป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะ A year from now นะคะ Abundance don't stop สิ่งที่คุณกุมกำลังทำอยู่ในชีวิตของตัวเองในตอนนี้จักรวาลนะคะ ส่งสารมาบอกว่าอย่าหยุดนะคะ don't stop สิ่งที่คุณทำมาถูกทางแล้ว อย่าเพิ่ง give up ใกล้ที่จะประสบความสำเร็จสูงสุดในชีวิตแล้ว abundance หมายถึงการประสบความสำเร็จขั้นสูงสุดนะสมบูรณ์แบบทุกด้านของชีวิตนะคะ การงานการเงินสุขภาพความรักนะคะ ชีวิตครอบครัวที่สมบูรณ์แบบแบบที่คุณตั้งเป้าเอาไว้ A year from now นะคะ ชัดเจนนะคะ time frame มาเลย อีก1ปีต่อจากนี้ค่ะ คุณจะประสบความสำเร็จที่สุด แล้วก็จะมีความสุขที่สุดนะคะ ก็สิ่งที่ต้องเผชิญกันตอนนี้งานที่หนักอะไรต่างๆ ภาระรับผิดชอบทำต่อไป มันไม่เป็นอย่างนี้ไปตลอดชีวิตหรอก เดี๋ยวคุณก็จะได้ retire แล้วแหละนะคะ หยุดพักนะคะ แล้วก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขตลอดไปนะ ประมาณนี้นะคะ ก็ดีใจด้วยพลังงานเคลียร์มากๆสำหรับชาวกุมภ์นะคะ ในช่วงต้นเดือนนี้เนาะ ค่ะวันนี้ขอบคุณมากนะคะ ที่มารับชมช่องเมเม่ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ ยังไงฝากคุณกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ